ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงที่ประเทศฟิจิแล้วนะคะ เรากำลังอยู่ที่สนามบินประเทศฟิจินะคะ และก็ได้รับการต้อนรับจากชาวฟิจิเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงที่สนามบินนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเพลงเสียงเล่นกีตาร์สนุกสนานครื้นเครงนะคะ นี่เป็นกิจกรรมของชาวฟิจินะคะ หลังจากที่เราได้กระเป๋าเดินทางเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกไปยังด้านหลังของสนามบินนะคะ เพื่อที่จะไปต่อโดยรถบัสคันใหญ่นะคะ จอดรอรับเราอยู่ ซึ่งการเดินทางวันนี้ก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการเดินทางบนรถบัสนะคะ ตามไปดูบรรยากาศทั่วไปกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานั่งรถบัสมาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ผู้โดยสารทั้งหลายก็บอกว่าขอพักจอดเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ เข้าไปที่ห้องน้ำก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำที่เขาจัดมุมดอกไม้ต้อนรับแขกผู้มาเยี่ยมนะคะ ได้ดีมากเลยสีสวยงามแล้วก็เป็นความสะดุดตาและก็ประทับใจมากนะคะ ค่ะสำหรับบรรยากาศทั่วไปนะคะ ก็จะมีพืชต้นไม้สีเขียวขึ้นเต็มไปหมดนะคะ ในสองข้างทาง และระหว่างทางเราก็ได้เห็นต้นมะละกอนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศเหมือนประเทศไทยเรามาก โรงเรียนเก่าๆที่อยู่ห่างไกลและกันดารนะคะ รวมทั้งบ้านเรือนของผู้คนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอาศัยอยู่ในท้องที่ที่เป็นเจ้าของของตัวเองนะคะ ซึ่งบางครั้งบ้านก็อยู่ห่างไกลกันมากเลยนะคะ ค่ะนั่งรถกันจนเพลินนะคะ 4 ชั่วโมงเต็มๆ เราก็มาถึงที่ท่าเรือกันตอนนี้แล้วนะคะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่พวกเราจะต้องเดินทางไปทางเรือโดยสารทางเรือนะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากจุดลงเรือตรงนี้นะคะ และที่ที่เราจะไปก็คือบีเควลากูนรีสอร์ทนะคะ ประเทศฟิจินะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่น่าประทับใจในการได้พบได้เจอครั้งแรกนะคะ ก็คือความเป็นสีเขียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวของต้นไม้หรือว่าเป็นสีเขียวของน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลสีเขียวมรกตสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับการเดินทางมาประเทศฟิจิในครั้งนี้นะคะ พวกเราได้เตรียมตัวเพื่อที่จะมาสกูบาไดวิ่งและก็ snorkeling แล้วก็รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆนะคะ kayaking ซึ่งทาง BK Lagoon Resort นะคะ ก็จะเตรียม staff หรือว่าหัวหน้าทีมงานพาพวกเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะ รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้เดินทางทางเรือนะคะ เพื่อที่จะไปต่อที่ BK Lagoon Resort นะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ เราเริ่มจะมองเห็นบรรยากาศของชายหาด และก็สีเขียวของภูเขานะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็น่าจะใกล้จุดที่พวกเราจะไปถึงแล้วนะคะ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะ ค่ะเรามองเห็นบ้านเรือนของผู้คนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น BK Lagoon Resort นะคะ เราได้ยินเสียงร้องเพลง ปรบมือนะคะ กระทบแว่วๆมานะคะ และจากนั้นพวกเราก็ทยอยกันลงเรือแล้วก็กำลังจะเข้าไปใน BK Lagoon Resort กันแล้วนะคะ เราถึงแล้วนะคะทุกคน ค่ะพวกเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะ จากพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่ BK Lagoon Resort ตรงนี้นะคะ รวมทั้งวันนี้เราก็จะเข้าที่พัก และก็มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พวกเราลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบมา information ต่างๆนะคะ รวมทั้งเข้าไปที่พักนะคะ ซึ่งบ้านพักแต่ละหลังก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหน้าให้ทุกคนได้ลงไปเล่น และนี่ก็คือสระว่ายน้ำที่อยู่เป็น private สำหรับบ้านพักแต่ละหลังนะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศในห้องกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศที่พักนะคะ ก็รู้สึกสบายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีความน่ารักจัดมุมต่างๆได้ลงตัวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวันแรกที่เราเดินทางมาถึงบีเคลากูนรีสอร์ทนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ